สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของคณิตศาสตร์กับ M'athema ครูหนุ่มครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ครับ เป็นวิดีโอที่เฉลยข้อสอบเข้าเตรียมอุดมครับครูหยิบมาในส่วนของข้อสอบที่เคยออกซ้ำกัน มาให้พวกเราครับได้เห็นแนวข้อสอบสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบครับ เตรียมในปี 68 นี้ แล้วก็ในอนาคตครับ 6970 ผ่านไปแล้ว 1 ข้อครับ คราวนี้มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ครับ ซ้ำกันที่ปี 60 กับ 62 ฮะเว้นปี2 ปีออกซ้ำฮะข้อนี้ โจทย์เขาบอกว่าสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีด้าน AB ยาวเท่ากับด้าน AC ก็ประมาณนี้แหละครับมีจุด A เป็นจุดยอดร่วม แสดงว่า A ครับคืออยู่ตรงนี้ B กับ C อยู่ตรงนี้โอเค AD เป็นเส้นมัธยฐานยาว 8 หน่วย แสดงว่ามีการลากเส้นตรงจากจุด A ไปแบ่งครึ่งด้านตรงข้าม แบบนี้ ในคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถ้าเราลากเส้นตรงจากจุดยอดไปแบ่งครึ่งด้านตรงข้ามเนี่ย มันจะตั้งฉากครับนะมันจะตั้งฉาก แล้วก็ด้านนี้กับด้านนี้มันจะยาวเท่ากัน โอเค ตรงนี้ยาว 8ครูสมมุติว่าตรงนี้ยาว y กับ y ครับยาว y กับ y หลังจากนั้นครับ เขาบอกอีกว่าและผลบวกกำลังสองของเส้นมัธยฐานทั้ง 3 เส้น ก็คือหมายความว่าเอาเส้นมัธยฐานแต่ละเส้นนะครับ มายกกำลังสองแล้วก็มาบวกกันเนี่ย มันได้ออกมาเป็น 258 ครูก็ลากไปประมาณนี้ครับ นี่ เส้นสีน้ำเงินตรงนี้แหละครับ คือเส้นมัธยฐาน ที่ครูใช้สีเดียวกันเพราะมันเท่ากัน เหตุผลที่มันเท่ากัน เพราะว่าด้าน AB กับด้าน AC มันเท่ากัน โอเค อันนี้เท่ากัน ครูสมมุติว่ามันยาว x แล้วกันตรงนี้ยาว x ตรงนี้ยาว x x x ครูให้ตรงนี้เป็นจุด E จุดนี้เป็น F เรารู้อย่างหนึ่งครับ เรารู้ว่า CF มันเท่ากับ BE เพราะฉะนั้นครับ เอาความยาวเส้นมัธยฐานแต่ละเส้นมาบวกกันก็คือเอา AD กำลังสองบวก BE กำลังสองบวก CF กำลังสอง ไปเท่ากับ 258 AD คือ 8 ก็ BE กับ CF มันเท่ากัน ครูก็เขียนในรูป BE แบบนี้ 258 2BE กำลัง 2 258 ลบอะไรออกไปครับ ลบ 64 258 ลบ 64 ได้ออกมา 194 เพราะฉะนั้นครับ BE กำลัง 2 เอา 2 ไปหาร ได้มา 97 เก็บไว้ดูเล่นๆ แก้เซ็งก่อน BE กำลัง 2 คือ 97 คราวนี้เรามีสูตรเกี่ยวกับการหาความยาวเส้นมัธยฐานของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย1สูตรครับ ใครที่เรียนกับครูไปครับ ครูให้ไปแล้วนะครับ สูตรพวกนี้ ทั้งในคอร์ส MB1 Plus ครับ ครูให้ไปหมดเลยสูตรพวกนี้ อันนี้คือ A A B C แล้วก็อันนี้เป็น K แล้วกันครับ เพราะว่ามันเท่ากันเห็นไหม คือเส้นมัธยฐาน เราจะมีสูตรว่า K เท่ากับ square root สูตรนี้ต้องท่องให้ขึ้นใจนะฮะ 2b กำลัง 2 ลบ 2a กำลัง 2 แล้วก็ส่วน 4 ครูก็จะเอาสูตรนี้แหละครับ มาหาเพื่อจะโยง BE กำลัง 2 ให้ได้ ก็ <coughs> โทษทีครับ ครูเขียนเส้นนี้รูปเล็กๆ จะให้ดูว่าครูมองเส้นไหน อุ้ย แม่คำสั่งพวกนี้พอมันมาอยู่ใกล้กันแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นี่ เส้นนี้ จึบ โอเค อันนี้ครับ คือ B คือ E อันนี้ x x อันนี้ 2y อันนี้ 2x เราจะได้ว่า BE กำลัง 2 BE เท่ากับ square root ชึบ 2คูณ 2x กำลัง 2 บวก 2คูณ 2y กำลัง 2แล้วก็ไปลบด้วย 2x กำลัง 2 ส่วน 4 เรายกกำลัง 2 ทั้งสองข้างจะออกมาเป็น BE กำลัง 2 เท่ากับ อันนี้เป็น 8x กำลัง 2 8y กำลัง 2 ลบ 4x กำลัง 2 ส่วน 4 อ่ะฮะ BE กำลัง 2 เรารู้แล้วคือ 97 แทนค่า 97 4 อันนี้ครับ8ลบ4ก็เหลือ4เอา4ไปตัดก็จะเหลือ x กำลัง2 4ไปตัด8เหลือ2เพราะฉะนั้นครับเราจะได้สมการว่า x กำลัง2บวก 2y กำลัง2เป็น97ขออนุญาตให้เป็นสมการที่1 หลังจากนั้นเราไปดูรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ครับ เราจะได้ใช้พีทาโกรัสเพื่อโยงหาค่า x y เห็นไหมเส้นนี้ครับดูสามเหลี่ยมรูปนี้ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ถูกป่ะ พอมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเราก็พีทาโกรัสมาเลยครับ ครูก็ให้ไปดูที่สามเหลี่ยม ADC เราจะได้ว่า AD กำลังสอง บวกกับ CD กำลังสอง จะไปเท่ากับ AC กำลังสอง8กำลังสอง 2x กำลังสอง64ย้ายข้างครับเราก็จะได้สมการอีกหนึ่งตัวขึ้นมาก็คือเป็น 4x กำลังสอง ลบ y กำลังสองเท่ากับ64อันนี้ก็จะเป็นสมการที่2มี2สมการ เราก็สามารถแก้สมการหาค่า x y ได้แล้วครับ หลังจากนั้นครับครูก็จัดแบบนี้ ครูเอา2คูณเข้าไปในสมการที่2แล้วกัน พอเอา2คูณเข้าไปในสมการที่2มันก็จะออกมาเป็น 8x กำลัง2ลบ 2y กำลัง2เท่ากับ128จะออกมาเป็นสมการที่3ชึบ สมการที่3คราวนี้เราก็จะมาแก้สมการ1กับ3กัน ครูก็เอาสมการที่1บวกกับ3เอาสมการ1กับ3บวกกันครับคือสมการนี้กับอันนี้ บวกกันมันจะได้เป็น 9x กำลัง2อันนี้ได้2 2 5 2 2 5หารด้วย9ได้ออกมาเป็น25อ้าว x กำลัง2เป็น25 x ก็5สิครับ ได้ x มาเป็น5แล้วก็เอาค่า x ที่ได้โยนกลับไปเพื่อหาค่า y 64 เป็น 100 ลบ y กำลัง2เท่ากับ 64 y กำลัง2คือ 36 y ก็คือ 6 อ้าว มาครบแล้วครับ คำถามเขาถามเราว่า ความยาวเส้นรอบรูปสามเหลี่ยม ABC ครูก็ใช้เป็น HA ครับ สามเหลี่ยม ABC มันก็คือเป็น 2x บวก 2x บวก 2y 4x x คือ 5 บวกกับ 2 คูณ 6 โอ้โห ได้เท่าไหร่ครับ 20 บวก 12 คำตอบข้อนี้ก็คือ 32 ได้มาเป็นช้อยข้อ 2 ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อครับที่ข้อสอบหยิบมาออกซ้ำกัน แสดงว่าข้อนี้ต้องมีอะไรครับ คนที่ออกข้อสอบถึงหยิบมาออกซ้ำกัน ต่อให้ไม่ซ้ำครับ ในปีอื่นๆ มันก็จะต้องใช้ไอเดียครับ ใช้สูตรลักษณะแบบนี้แหละ เข้าไปช่วยในการแก้ปัญหา ผ่านมาแล้ว 2 ข้อครับสำหรับข้อสอบ เข้าเตรียมอุดมครับ ที่ออกซ้ำกัน นะครับสำหรับวิดีโอครับครูก็จะมีให้ดูทั้งหมด 10 ข้อนะครับ 10 ข้อสำหรับข้อสอบเตรียมที่ออกข้อสอบซ้ำกัน ไปเรื่อยๆครับ 10 ข้อนี้ก็น่าจะได้ทักษะน่าจะได้ไอเดีย เวลาไปเจอข้อสอบจริงๆครับ เราจะได้ทำได้ ดูกันต่อครับข้อต่อไป